สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเจอกันที่พัทยา เราจะไปดู ไปงานพลุนะคะไปงานพลุแล้วก็เราจะกินหมูกระทะริมทะเลชิคๆกันไปเลย
เฮ้ย ไป ลงนะ ครับ
ไปหีบพัทยาตรงไป
ว่ากัน
ดีต้อนรับเข้าสู่เมืองพัทยา จอดรถไปตกปลาหมึกกันนะ
นี่ไงมันคืออะไรวะ
ท่าเรือ
โอ้โหตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะครับ
นี่ไงป้ายพัทยาซิตี้เขาเข้าไปอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่เราต้องขึ้นไปอยู่ตรงนั้นตั้งหลักดูกันเลย โอ้โหสุดยอดแล้วให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะพระเจ้า
เยอะที่ไหน ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวของเมืองพัทยานะคะ อยู่ที่ป้ายพัทยาซิตี้นะ เดี๋ยวเราจะไปปักหลักดูพลุกันที่นี่แหละ จุดที่สูงแล้วก็คนก็ไม่เยอะมากนะคะกำลังดีเลย แล้วเราก็จะไปหาของกินก่อนนะ กิน ถ้ามองไปฝั่งนู้นจะเป็นวิวเมืองพัทยานะ มุมนี้คือแบบสวยมาก นู่นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ ถ้าเธอก็ถ่ายสายจริงๆ
นี่ทางลงตรงนี้ ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่ป้ายพัทยากัน เย็นมากเลย ระวังตกนะตกไปนี่ตกน้ำทะเลเลยนะตัว ว้าว
ว้าว
ข้างหน้าของเราก็จะเป็นท่าเรือนะครับ นี่คือระหว่างที่รอดูพลุนะครับ หน้าตาก็จะมาพ่อจะประมาณนี้ก็จะเออประมาณนี้นะครับ
ก็อย่า
ดูใช่ครับ อะไร
ร้องไห้เลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานเขาเรียกว่างานอะไรนะ งานแสดงพลุนานาชาติ พัทยา คือ คนมาถ่ายรูปเยอะมากอ่ะ ช่างภาพเยอะมากนะครับงานนี้รู้สึกว่าน่าจะมีงานประกวด การประกวดถ่ายภาพด้วยนะ ชิงเงินรางวัลเท่าไหร่นี่แหละน่าจะ10,000หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ น่าจะใช่ ฝั่งนี้ก็มี ที่เราเห็นตรงนี้ตรงข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือแหลมบาลีฮาย เมืองพัทยา อันที่จริงงานแสดงพลุ เขาจะแสดงที่หาดพัทยาก็จะอยู่ตรงข้ามนะครับ แต่เรามาอยู่ที่จุดชมวิว พัทยาซิตี้ ซึ่งจุดนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วของเมืองพัทยา วิวมันก็จะดีดีหน่อย ตอนนี้ก็กี่โมง5 โมง 5:15 งานแสดงพลุจะเริ่มประมาณ6 โมงก็จะเริ่มจุดพลุชุดแรก ให้เราได้ชมกัน ให้ดูกันยาวๆไปเลย เนี่ยดูคนเข้ามารอถ่ายรูปเยอะมากอ่ะ1 ปีปีละครั้งเท่านั้น เป็นไงคนโคตรเยอะอะ รู้สึกว่าจุดนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันจะไม่เหมือนที่หน้าหาดเพราะว่าหน้าหาดจะเป็น จุดไฮไลท์เลยก็ว่าได้แต่ตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวเรารออีกสักประมาณ45 นาที ก็จะเริ่มจุดพลุชุดแรกกันละ
ระหว่างที่รอนะคะเสบียงเราก็พร้อมหนึ่งลูกชิ้นสองยำนะคะแล้วก็มี ขนมปัง โค้กอีกหนึ่งถัง
นั่งรอไปเรื่อยลมแรงมากเลยตอนนี้
รอไปเรื่อยนะคะรอไปเรื่อยๆกินรอไปเรื่อยๆนะคะ
กินหมดแล้วหมดอีกอ่ะ ขอชิมบ้าง
ยังไงเนี่ย
ฮะ
แล้ว
อืม
พ่อยังไม่ได้ถ่ายรูปให้แม่เลยนะ ขอทาน
โอ้มา อร่อยเปล่า
คนกลับจากเกาะล้านเพียบเลย โอ้โหดูดิคนเริ่มจะเต็มหาดแล้วฝั่งนู้นอ่ะ
อะไร ไหน
นู่นไงเห็นไหม
อ๋อฝั่งนู้น
ตรงข้างหน้าเลยอ่ะคนเต็มหาดเลย ใช่ไหมอ๋อเหรอ โอ้เขามีงานแสดงหรือเปล่า
อ๋อ
เขามีการ
งานโชว์มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับ หาดฝั่งนู้นแต่เราเลือกที่จะมาอยู่ฝั่งนี้ คนจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
แต่นี่เหมือน สวยนะแต่ โอ้แต่นี่เหมือน
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนจริงด้วยโอ้ยยังสวยอ่ะ มือไม่น่าปล่อยกันเลย
แต่นี่ก็สวย แต่นี่เหมือนมันวิ่งนะแต่ ใช่ไหม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เรากำลังมากินหมูกระทะ ร้านที่แบบลึกลับลึกลับ แต่เขาบอกว่า ราคาหลักร้อยวิวหลักล้านคือจริงมาก ร้านอยู่ริมหาดเลยนะคะ อยู่ หน้า ก็คือหันหน้า ชนทะเลเลยนะคะ ตอนนี้ เดินมาแบบทุลักทุเลมาก ที่จอดรถก็ ยากก็มืดนะคะ แต่วิวก็คือโอเคโอเคโอเค แล้วเรายัง เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดู
โอเคเชิญครับสองท่านเนาะตรงนี้ครับสว่างสว่างหน่อย
ได้ครับ
โอ้โหพี่ลึกลับจริง
หันหน้ามาหน่อย
สวัสดีค่ะว่า อ่ะ งั้นตัวเองตั้งแมปมาซอยนาจอมเทียน18
ไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ เรานั่งตรงไหนตรงนี้ไหม
ตรงนี้จะไป
สว่างสว่างเนี่ย
นะคะโอเครู้เรื่อง
ตรงนี้ได้ไหม
จ้าครับ เชิญครับ เดินไม่เหนื่อยครับเดินไม่เหนื่อยครับ
โอ้โห
เข้าใจว่ามันปวดร้าว แต่สิ่งที่ต้องการน่ะ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นแบบว่า ภาพจำของเรามันคง ภาพ
ความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร
เดี๋ยวต้องให้หมูสามชั้นมันเกรียมๆก่อน มันถึงอร่อย